สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้กับบรรยากาศ
ครับผม
มาหับลูกเนาะค่ะมื้อนี้
มารับลูกครับ
ค่ะตะกี้ก็ ขายของอยู่นี่เนาะโอปอเนาะ
ครับผม
ก็ลูกสาวก็ได้เรียนอยู่ข้างตลาดเนาะค่ะก็เลย มาเซ็น หารับลูกแต่ว่าได้ข่าวดี
ถ้า ใช่ครับ
สูตรโอปอเขาเรียกโอปอเขาเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
เข้าครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยเป็นจังไดเขา
เป็น
มันๆได้บ่มื้อนี้
เลขสูตรนะครับ เป็นเลขสูตรอุ้ยดีใจครับผมดีใจ
ค่ะ ค่ะวิ่งวิ่ง6กับ9เนาะ
ดีใจนะครับ FC โทรมาเมื่อกี้โทรมาสายไหมเลย
โอ้
โอ้โหเขาคือเขาได้สูตรไป
เออ
ให้เขาไป เขาได้โชคครับผม
บ้า ดีใจนำเด้อค่ะ
นี่ที่เราให้ไปนะ
เป็นสูตรคำนวณเนาะค่ะเนาะ
อันนี้คือชุดเต็มนะ ที่เราให้ไป
ค่ะเอาถือไว้
นี่นะครับ ชุดเต็ม
ชุดเต็ม
ครับ
หลายหลายคนก็อาจจะว่าหลายตัวเนาะ
มันเป็นเลขสูตรครับผมมันเป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับผม
อืม
นี่แล้วก็อันนี้คือชุดเน้นนะครับ
เออบานนี่ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ
ส่วนมากมันจะมาบนมาตามนัดมาจริงๆครับผม
ขอถ่ายรูปหน่อยจับนิ่งๆนะคะเนาะ โอ้มาอีดีเนาะ63เนาะค่ะเนาะเข้าทุกงวดเลยสูตรโอปอบ่คันหลุดจักงวดละจ้า
มาครับมาครับ เข้าทุกงวดเลย
โอ้ได้จักงวดแล้วเนี่ย
โอ้หลายงวดแล้วนะ FC นะเดี๋ยวตอนนี้ให้ดูนะแป๊บนึงนะไปไหนนะครับ
โอ้หลายงวดแล้วว่าซั่น ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นไปเอา
เอาสูตรอันนี้ให้ดูก่อนดีกว่า
อันนี้สูตรพระเอกของมัน
นี่ พระเอกเลยนี่
โอ
อันนี้ยังไม่ได้วง
้เข้าทุกงวด
อันนี้ยังไม่ได้วงนะนี่21
ค่ะ มาตัวเก่าเนาะ
ถูกไหม 21ครับผม
ข่อยละไปซื้อ11ข่อยว่า21มันออกแล้วแหม่
ครับ
โอปอ
ใช่ FC อย่าเพิ่งโทรนะครับผมใจเย็นๆ
FC โทรหา
21แล้วก็63
ค่ะ
63อยู่ไหนเอ่ย
สูตรตลอดชีพ
ใช่ครับนี่63
ค่ะ เข้าอีหลีเนาะ
คือแคปไว้นะครับมันเข้าจริงๆนะ
อันเริ่มแรกไปได้มาจั่งใดสูตรนี่เอาลงก่อนก็ได้
ก็คุณพ่อเมืองเพชรนะครับผมคุณพ่อเมืองเพชรท่านให้มาท่านให้ชุด3ตัวผมมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมก็ไปเอาชุด3ตัวเนี่ย ไปตัดนะครับ
ค่ะ
ไปตัดสูตรนะครับผมก็มีหลายๆอาจารย์นะครับผมหลายๆอาจารย์ นะฮะ
เออ
มา เอามาตัดสูตรของพ่อเมืองเพชรนี่แหละครับผมก็เลยได้ไปที่มาแล้วก็สูตรตัวเองคิดค้นขึ้นมาด้วยนะครับผม
ค่ะ จ้ะ
ที่ผมว่าวิ่ง6กับ9ก็คือว่า2ปีนึงอ่ะจะหลุดแค่2ครั้งสำหรับเลขวิ่งผม
ค่ะ
นะครับผมก็ถือว่า เข้าอยู่นะครับผมดีใจดีใจนะครับผม
อืม
ส่วนเลขหลักร้อยอ่ะที่ปู่ให้มาคือมันหลุดนะครับงวดนี้ถือว่าหลุดนะฮะแต่ว่าเลขวิ่งของผมเนี่ยถือว่าเข้าอยู่นะครับผมสามารถพรุ่งนี้ต่องวดได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะกลับืไปคำนวณ
อ ม
สามารถต่องวดได้เลยนะครับ โอ้เอาแม่นแม่นอยู่ <laughs> ดีใจดีใจ คือมันปลื้มเนาะคือมันดีใจนะสำหรับสูตรตัวเอง
ค่ะ
คิดค้นมาด้วยอะไรด้วยมันมาตัดแล้วมันเข้า
ค่ะ ค่ะ โอ้
นะครับ
ดีใจนำเด้อค่ะ
ดีใจนะครับผมดีใจเข้าเต็มๆนะครับ เข้าเต็มๆเลยนะครับผมสำหรับแนวทางเนาะ
ค่ะ เอายกให้เบิ่งอีกแหน่
ครับ อันนี้คือชุดเต็มของผม ชุดเต็มนะฮะ
ค่ะ โอ้ ดีใจนำเด้อค่ะโอปอ
ครับผมชุดเต็มที่ผมคัดออกมานะครับ
อันนี้ไงเลขวิ่งก็ไม่หลุดเลยนะ 6กับ 9
เลขวิ่งไม่หลุดครับ นี่
เข้าทุกงวดเนาะค่ะ แต่ว่าอันชุดเต็มเอาออกเถอะมันเยอะ
ใช่
ขอชุดที่โอปอตัดดีกว่า ค่ะ เพราะว่าส่วนมาก FC จะรอที่โอปอตัดเนาะ มีกี่หาง 1 2 3 4
6 หางครับ
6 หางเนาะแต่ว่า93ให้กลับหัวลงเป็น63มื้อนั้นก็ลงไว้อยู่เนาะค่ะ
ครับผม ครับ
แต่หลักร้อยนี่0กับ1ไม่เข้าเนาะ
ไม่เข้าครับของปู่คือไม่เข้า
มันมา8ไงงวดนี้หลักร้อย
ใช่ของปู่มา0 กับ 1ถือว่างวดนี้ของท่านหลุดนะ
ค่ะ
หลุดครับผม ก็ถือว่าดีใจนะครับผมดีใจพาพ่อแม่ถึงฝั่งนะครับเนาะครับก็จะพัฒนาฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ โอ้ย FC ถ่าหลายแต่ว่า อัน
พิมพ์รอไว้นะครับให้พิมพ์รอไว้เนาะ
ค่ะผู้ใดจะ add ไลน์หรือว่าทักถามเข้ากลุ่ม
ครับ
ค่ะเลขโอปอกะโทรได้เนาะ 0928618214เนาะค่ะ
ครับ ครับผมครับผม
คือว่าตัวเลขนี้กับเบิกทรัพย์นี่คือเขากลุ่มเดียวกันเนาะค่ะเนาะโอปอกับเบิกทรัพย์จะอยู่กลุ่มเดียวกันนะคะ
ครับ ครับผมครับผม คือเลขวิ่งเนี่ย ปีหนึ่งจะหลุดแค่2 ครั้งนะครับ FC ครับตามสถิติที่ผมไล่มาก็ถือว่าเราเบิกทรัพย์มาก็ถือว่าแม่นอยู่ด้วยเนาะก็ถือว่าแม่นอยู่นะครับผมก็ไปคิดค้นมาไปเรียนจากอาจารย์หลายๆอาจารย์มาก็มาสะดุดที่ตรงนี้นะครับผม
ค่ะ อืม อืม
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ
เดี๋ยวจะต่องวดวันไหนคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต่องวดให้เลยครับผมพิมพ์รอไว้นะครับ
โอ้
FC ครับผมต่องวดให้เลย
ค่ะเอาขอยกอีกหน่อย ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
นี่ครับ
เดี๋ยวเด้อบาทสิถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งเด้อบาทนี้
ครับ
มันมีหลายอันยกข้างไว้ก่อน
ก็มี FC โทรมานะ FC โทรมาจากต่างประเทศเมื่อกี้เลยครับผมบอกว่า
เลอ
โอ้ได้เป็นแสนเลยนะ
เดี๋ยวนะโอ
<laughs> โอ้ดีใจด้วยครับผมดีใจด้วยนะครับ
้ ค่ะ บางคนมื้อน่ะเพิ่นก็โทรมาอยู่ เพิ่นบ่แอดไลน์มา
ครับ
เพิ่นอยากได้เลขโอปอ เพิ่นว่าถูกสิสร้างพญานาคซอยว่าซั่น
สาธุครับผมเป็นสาธุบุญนะครับเนาะ
เพิ่นสิบูชาองค์ปู่องค์ย่าโอปอสิเฮ็ดหยังก่อค่ะ
ผมตั้งใจไว้ว่าอยากเชิญเนาะอยากอัญเชิญปู่ย่านะครับเป็นรูปเหมือนรูปปั้นนะครับมาตั้งไว้ก็คือว่าเวลาจะตั้งเวลาคนมากราบมาไหว้อย่างเงี้ยผมก็อยากจะให้คนได้สักการะเนาะอันนี้ก็เป็นความเชื่อของผมเนาะ
ปู่ศรีสุโธเนาะ ค่ะ
ครับผม
สงสัยสิได้อาศัยเลขสูตรโอปอนี่แหล้วเพราะว่าของเบิกทรัพย์มันมื้อเช้าไปเหมาลอตเตอรี่11เนาะ
ครับ ใช่ไหม
21เขาเจ้าว่าบ่เอาบ่บ่ได้ว่ามันออกไปแล้วว่าซั่นดันมาออกตัวเก่ามันก็ตายเด้อเนาะออกแต่เลขเก่า
เหรอ ครับก็ถึงฝันเนี่ยคือฝันว่าฝันที่บอกเบิกทรัพย์ว่าได้กินเนื้อได้กินลาบเนื้อได้กินต้มเนื้อนะเออก็ถือว่าเออเข้าอยู่นะครับ
โอ้ ยเออ แม่น สูตรโอปอนี่ก็แม่นเหมือนกันเด้อบาดนี้
ครับผม นี่สูตรพระเอกเลยให้ FC นี่ดูไว้นะครับแคปหน้าจอไว้
อืม
นะครับเข้าอีกแล้วนะครับ 21เนี่ย
อุ๊ยโอปอ โอปอ FC ทักเข้ามาน่ะออมสินออก55นะเลขโอปอเข้าทั้งออมสินนะ
ครับ 55 ความฝัน โอ
ฝัน้จั่งใดก็
ฝัน
55น่ะ
ว่าพี่ที่เสียชีวิตไปเขามาบอกเขามาเขียนเลขใส่มือ55นะครับเขาก็ยกให้ดู55นะครับผมไปออก
อืม อืม
ธนาคารนะครับเนาะครับเอาดวงเริ่มมาแล้วครับผม
อื ม
ยังไงก็
แต่ว่าเมื่อกี้น่ะเลขไอ้893นี่มันเลขดังเนาะ
ครับ
มันออกกลับหัวเลยเด้อ
ครับผม
893 863
ครับ
FC ก็สิถูกหลายอยู่เดะนี่
โอ้เฮลั่นเฮลั่นนะครับผม <laughs> เอายังไงกดติดตามไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
FC ครับพิมพ์รอไว้เนาะ
กดติดตามพิมพ์รอไว้มื้อใดก็จ้า
ครับ พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เดี๋ยวผมต่องวดให้เลย
เดี๋ยวโอปอยกอีกแม่บัดนี้สิถ่ายรูปให้บ่อันชุดที่เราเน้นกันน่ะมันถูกอะนะ
อ๋อครับผม นี่ครับ
เดี๋ยวจะถ่ายลงกลุ่มให้ FC ก่อนแล้วก็เดี๋ยวนะดึงไว้นะคะ
ไม่ใช่ถูกแล้วเพิ่งมาโชว์เด้อ
จับไว้
FC เด้อ
โอ้ยเขาออกคลิปจนวินล่ะ
ครับอย่าคอมเมนต์อย่างนี้เด้อ
ในเพจก็จนวินเนาะเขาสิคอมเมนต์ว่าจั่งใด
<laughs> ไม่ เลขออกแล้วเพิ่งเอามาโชว์โอ้ยมันจะหมดกำลังใจนะครับเด้อ
โอ้ยมันก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะคนน่ะเขาบ่ได้ติดตามมันก็บางคนก็มักว่าให้คนอื่นก็เว้าไปซั้นล่ะบ่ต้องไปคิด
เออ ครับผม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรบางท่าน
หลายดอก
เขาอาจจะไม่เห็นนะครับ
อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะไว้สำหรับคนที่ว่าชอบเนาะค่ะเนาะ
ครับผมครับผม
คนที่มันก็หลายอาจารย์น่ะโอปอบางทีเขาก็ตามไม่ถึงเราอย่างงี้นะ
ครับ ครับ
เขาก็ไปดูอาจารย์อื่นก่อนอย่างงี้นะ <laughs>
ใช่ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมจะค่อยๆฝึกสูตรไปเรื่อยๆครับ
เออ เดี๋ยวบอก เบอร์โทรอีกหน่อยเนาะค่ะเนาะ 0928618214เนาะ
ครับผม
ค่ะเข้ากลุ่มฟรีนะคะจะส่งเลขชุดของโอปอลงในกลุ่มให้นะคะงวดหน้า
ครับ
จะเน้นเลขโอปอลงไปเลยเนาะค่ะช่วงนี้ของโอปอแม่นกะฝากกับแอดโอปอก็แล้วกันค่ะให้ได้สร้างพญานาคเด้อได้บูชาปู่ศรีสุโธย่าปทุมมา
ครับ ครับผม
มาวังพญานาคเด้อค่ะเด้อ
ครับผมครับ